คู่สี meta ณปัจจุบันมีตัวละครไหนคู่สีไหนที่น่าเล่นบ้างนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับคอนเทนต์แบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเรียกว่าเป็นการชี้เป้าใช่ไหมก็คือใช่นะครับโอเคเดี๋ยวขอเอานี้คือชี้ก่อนเลยจะได้เห็นภาพกันนะเหตุผลที่ว่าทำไมผมสุ่มโรเจอร์อันนี้น่าจะเห็นกันชัดเจนคู่เขียวนั่นแหละครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคลิปนี้อาจจะมีทั้งมือใหม่และมือเก่าสามารถดูได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆมีตัวละครเหล่านี้เล่นก็คือน่าจะเล่นได้อย่างสบายจนถึง6ปีนั่นเองอ่ะอันดับต่อมานะครับในส่วนของสีน้ำเงินก็คือเป็นคู่นี้ได้เลยเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเดี๋ยว ไหนบอกว่าไม่เก่งทำไมคือผมบอกก่อนครับว่าในส่วนของตัวละครแชงอันนี้คุยเรื่องแชงแล้วนะ เนื่องจากตัวละครแชงเนี่ยไม่ใช่ฆ่าน้องงูไม่ได้แต่ปัญหาคือกว่าจะฆ่าได้และกว่าจะได้ธงอันนั้นคือปัญหามากกว่าเช่นคล้ายๆตัวละครแชงเจอนิกะ คล้ายๆกันนะครับเจอนิกะมันฆ่าได้แต่ใช้เวลาในการฆ่าดังนั้นเนี่ยกว่าจะได้ธงน่าจะ30วิหรือ1นาทีซึ่งมันไม่เหมือนกับตัวละครโรเจอร์มันต่างกันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นคู่ meta ที่สามารถเล่นได้เนาะโดยหลักอันนี้กันธงแน่นอนเหมือนนิกะส่วนล็อบรุจินะครับคือเล่นแนวหลอยธงย้ำหลอยธงเช่นบางด่านเหมาะเล่นเลยหลอยอย่างด่านแชนโดล่าเขาไม่เห็นเราอยู่แล้วครับเนี่ยหลอยธงเลยแต่เลือดต้องมากกว่า 70% นะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้เป็นอีกคู่ meta ขาวดำครับวิ่งเป็นอีก meta หนึ่งอันนี้เล่นได้เช่นเดียวกันดังนั้นหมายความว่า1 2 และ 3 ใครมีคู่นี้เล่นได้เลยสีแดงไม่ต้องพูดสีแดงคือจบนะครับไม่มีนะดังนั้นหมายความว่าถ้าใครมี1ในนี้สามารถเล่นได้แบบไม่มีปัญหานั่นเองและตัวละครที่แช้งหลังจากที่ผมตอนนี้ยังไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเงินยังไม่มีอัพ แต่ว่าเพิ่งสุ่มมาได้เมื่อวานน่าจะเห็นกันแล้วนะแล้วทีนี้ในส่วนของตัวละครโรเจอร์มันเลยเป็นตัวละครที่รับมือกับตัวละครแชงได้ขออย่างเดียวอย่าโดนตัดเลือด กูขอแค่นั้นเลยถ้าไม่โดนแชงฆ่าไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าแชงจะไม่โดนโรเจอร์ตัวนี้ฆ่าคนละเรื่องนะดอกหนึ่งโรเจอร์ฟัน 4-5 พันนะครับ แชงหลับหลับหลับเลยอ่ะคือผมเห็นหลายตัวแล้วปาดปึ้งหาย เกิดขึ้นมาใหม่ส่วนใหญ่จะหลบนั่นแหละมึงโดนโรเจอร์เล่นส่วนถ้ามันตีสวนโรเจอร์แม่งก็สวนอีกและตีโรเจอร์ก็ไม่ติดชะงักพอเลือดมากกว่า 70% อะไรเงี้ยคือ มันค่อนข้างโกงผมก็เลยจริงๆเนี่ยโรเจอร์มันเป็นตัวละครที่เป็นซ้ำไม่ได้แต่จากที่ดูตอนนี้แม่ง meta จริงๆทั้งหมัดและวิ่งยังไงก็ควรที่จะมีติด ID แล้วกันเนาะส่วนเหตุผลในการทำคลิปนี้คืออยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าถ้ามีตามนี้เพื่อนๆสามารถดอง ถึง6ปีได้เลยอันนี้คือที่อยากจะบอกมากกว่าว่า มีหนึ่งในเนี้ย เล่นไปเลยเพราะหนึ่งในเนี้ยเป็น meta ทั้งหมดชัดเจนนะชัดเจนนะหวังว่าน่าจะเคลียร์แล้วสำหรับคนที่เปิดแชงไม่ได้เล่นคู่น้ำเงินแบบนี้คุณก็เล่นได้เช่นเดียวกันแต่ย้ำคู่นี้น้องงูเป็นหลักนะครับอันเนี้ยแค่เสริมเพราะมันเล่นได้แค่บางด่านเคลียร์นะเป็นประมาณนี้เนาะ